คุณเคยไหมที่ถ่ายมาหลายๆคลิปกลับมาเกรดสีแล้วไม่ตรงกัน เคยไหมที่ถ่ายคนละวัน 5 วันมา 5 สีเซ็งชิบหาย เคยไหมที่ถ่ายคนละกล้องต้องมาปรับจนปวดหัวจนตาลาย และเคยไหมที่เกรดมาทั้งวันแย่กว่ายังไม่ได้เกรดเลย วันนี้มีเทคนิคการเกรดสีแบบไม่ต้องเดาด้วย Color Checker หรือแผ่นเทียบสี ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับงานวิดีโอที่จะช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และทำให้ Workflow ของคุณรวดเร็วยิ่งขึ้นไปกันเลยครับผมสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะ โดย Color Checker ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ จะเป็นของ x-rite Color Checker นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Passport VDO นะฮะ ก็จะมีขนาดเล็กพกพาสะดวก ขนาดก็จะเท่าๆกับสมุด Passport เลยนะฮะ เมื่อนำมาเทียบกัน โดยในกล่องนี้นะฮะ ก็จะมีตัว Color Checker นะครับ ซึ่งต่อไปนี้จะขอเรียกว่าแผ่นเทียบสีนะฮะ แล้วก็จะมีสายคล้องคอ โดยในแผ่นเทียบสีนะครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะมีอยู่ 4 แผ่นนะครับ โดยแผ่นแรกที่เป็น ลายๆเส้นๆนี้ก็เรียกว่า focus chart นะครับ เอาไว้เช็คระยะโฟกัสนะครับ ดูว่าเราล็อกโฟกัสเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าเนี่ย พวกเส้นพวกลายเนี่ยจะต้องมีความคมความชัด ส่วนแผ่นที่2นะครับก็คือ White Balance Card นะครับ ซึ่งเอาไว้เซต Custom White Balance ในกล้องถ่ายรูปนะครับ ตามสภาวะแสงนั้นๆ เนี่ยก็จะมีสีลักษณะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ เมื่อสัมผัสเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขาเคลือบสารพิเศษเอาไว้นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นแผ่นที่ 3 มีความเปิดยากนิดนึงนะฮะ แผ่นที่ 3 ที่มีเฉดสีขาวเทาดำเนี่ย อาจจะเอาไว้เช็คระดับ exposure นะครับ หรือระดับความสว่างของภาพนั่นเอง ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยเราจะพูดถึงในขั้นตอนถัดไปนะฮะ แผ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแผ่น color correction chart นะครับ เอาไว้เช็คความเที่ยงตรงของสีนะฮะ โดยในแถวแรกเนี่ยจะเป็นเฉดสีในของ vector scope นะฮะ แถวที่ 2 ก็จะเป็นเฉดสีของ skin tone แถวที่ 3 กับแถวที่ 4 ก็จะเป็นระดับ exposure นะครับ หรือระดับค่าความสว่างตามค่า IRE ต่างๆนะฮะ แล้วเราทำไมต้องสนใจสิ่งเหล่านี้ด้วยล่ะ ปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อคุณเริ่มมีความจริงจังในงานวิดีโอระดับหนึ่ง และต้องการให้คุณภาพของงานมีมาตรฐาน และมีความสม่ำเสมอในทุกๆ คลิปนะฮะ หรือต้องการประหยัดเวลาในการเกรดสีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นะจะช่วยในงาน workflow ของคุณยังไง โดยก่อนถ่ายทุกครั้งนะครับ เราจะไม่ปรับ Auto White Balance นะครับ เนื่องจากไม่มีความสม่ำเสมอของโทนสีนะครับ คือเราไม่อยากให้หน้าเราเปลี่ยนสีไปมานะครับ เนื่องจากมันเป็นโหมด auto โดยเฉพาะการทำไลฟ์สดนะครับ วิธีการที่เราจะตั้งค่า White Balance เองเลยเนี่ย ก็คือให้เรา นำกล้องถ่ายรูปนั้นนะมาถ่ายตัว White Balance Card ในซีนนั้นๆนะครับ พอเราถ่ายปุ๊บ ปุ๊บ เข้าไปนะฮะ เราไปที่เมนูแล้วก็ไปที่ Custom White Balance นะครับ เพื่อที่จะเซตภาพที่เราเพิ่งถ่ายไปนะฮะเป็น sample นะครับ เมื่อเราเซตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกลับมาที่เมนูนะฮะ แล้วก็จัดการไปเปลี่ยน ตัว Auto White Balance ที่เราตั้งค่าไว้อยู่นะฮะ เป็น Custom White Balance ที่เราเพิ่งตั้งค่าไว้ตะกี้นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่า White Balance ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการปรับระดับ exposure นะครับหรือความสว่างของภาพนั่นเองนะครับ โดยเราจะใช้แผ่นสีขาวเทาดำนะครับ แผ่นนี้ฮะในการปรับระดับเพื่อไม่ให้ footage ที่เราถ่ายนะครับ เกิดการคลิปหรือสูญเสียรายละเอียดในส่วนที่ขาวที่สุด หรือมืดที่สุดนะครับ โดยพยายามให้แผ่นนะครับเข้าไปอยู่ในเฟรมมากที่สุด ซึ่งทำให้ง่ายต่อการปรับนะครับ และแนะนำให้ใช้ external monitor ควบคู่เข้าไปด้วยนะฮะเพื่อให้สังเกตได้ง่ายกว่า เนื่องจากจอใหญ่กว่านะครับ และก็ใช้ในส่วนของ histogram นะครับในการ monitor นะฮะ ปรับให้เป็นสเกลอยู่ที่ประมาณ 80 40 20 หรือให้สีขาวอยู่ที่ประมาณ 80%สีเทาประมาณ 40%และสีดำประมาณ 20%นะครับ IRE เท่านี้เราก็จะมี headroom ในการถ่าย และป้องกัน วิดีโอไม่ให้เกิดการคลิปได้ด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นการบันทึกค่าสีที่ถูกต้องนะครับ โดยให้เรานำแผ่นเทียบสีนะครับ ซึ่งเป็นหน้านี้นะครับ เข้ามาในเฟรมครั้งหนึ่งนะฮะต่อหนึ่งซีนนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะมีข้อมูลสีที่ถูกต้อง แล้วนำไปเกรดสีต่อได้แล้วนะฮะ โอเคครับก็ต่อไปก็จะเป็นการเกรดสีกันแล้วนะครับ รับรองว่าไม่ยากนะครับ ตั้งสติกันนิดนึงนะครับ ไปกันเลยครับผม โปรแกรมที่ผมใช้ในการเกรดสีคือ Final Cut Pro นะฮะ แต่คุณสามารถใช้หลักการเดียวกันในการเกรดสีกับโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่น Premiere Pro หรือ DaVinci Resolve ก็ได้นะครับ โดยใน Footage ที่ผมนำมาเกรดก็มาจากกล้อง Sony A73 นะครับ เมื่อลากคลิปลงใน Timeline แล้วเราจะมาปรับ White Balance กันก่อนเลยนะครับ โดยให้เราเลือกเฟรมแบบที่เราหัน Color Checker ตรงๆนะครับ สังเกตได้ว่าแผ่นสีดำจะไม่เกิดการสะท้อนแสง แบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะ crop โดยใช้ Effect Draw Mask นะครับ ลากไปที่คลิป นะครับผม เราจะดูเฉพาะส่วนของสีขาว สีเทา สีดำนะครับ โอเค กดเลือก ทั้ง 3 สีนั้นนะครับ แบบนี้ครับผม แล้วเราจะเปิด Video Scope ขึ้นมาดูด้วยนะครับ Show in Viewer แล้วก็ Video Scope โดยเราจะเลือกดูแบบ RGB Parade นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า White Balance ตอนนี้จะค่อนข้าง off หน่อยนะครับ เนื่องจากสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ไม่เท่ากันนะครับ ไม่อยู่ในระนาบเดียวกัน เราจะใช้การเกรดสีของโปรแกรม Color Wheel ขึ้นมานะครับ พิมพ์ Color Wheel แล้วก็ drop ไปที่ Footage ครับผม จากนั้นก็ไปเปิด Color Wheel ขึ้นมาเลย เราก็จะมาปรับในส่วนของ temperature และก็ tint นะครับ โดยปรับ 2 ส่วนนี้ให้ทั้ง 3 เส้นอยู่ในระดับที่เท่ากันนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ white balance ที่ถูกต้องแล้วนะครับผม หรือหากใครมีปลั๊กอินเกรดสีของ Color Finale นะฮะจะเร็วมาก ทั้งการปรับ white balance exposure และ color correction นะครับ แต่จะขอเอาไว้ในคลิปถัดไปแล้วกันฮะ ถัดมานะครับเราจะมาปรับระดับ exposure หรือความสว่างของภาพนะครับ จากตอนแรกนะครับที่เราพยายามถ่ายให้อยู่ในช่วงประมาณ 80 40 20 IRE นะครับในส่วนของ Highlight Midtone แล้วก็ Shadow เราลองมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตามนั้นหรือเปล่านะฮะ โดยไปเลือก scope ดูแบบ Luma ครับผม เราก็จะเห็นกราฟ 3 แท่งขึ้นมานะครับ แท่งบนสุดจะเป็นของ Highlight แท่งกลางจะเป็น Midtone และแท่งด้านล่างสุดก็จะเป็นของ Shadow นะครับผม โดย Highlight นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 84 ครับผม Midtone อยู่ที่ 45 Shadow อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดเนี่ยไม่สูญเสียเลยนะครับ ไม่ได้ทำการคลิปเลยนะฮะ ส่วนตอนนี้จะปรับเป็นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลละ บางคนชอบ contrast จะจัดก็จะปรับ shadow ให้เป็น0ส่วนตัวผมจะวางไว้ประมาณ 90 53 นะครับ ชอบ fade นิดๆนะฮะ โดยให้เข้าไปปรับ 3 วงกลมนะครับ ก็จะเป็นวงล้อของ Shadow นะครับ Mid Tone แล้วก็ Highlights ครับผม ปรับในแถบด้านขวานะครับ พอปรับแล้วนะครับ เราอาจจะมาเช็คว่าระดับความสว่างแบบนี้เราชอบหรือเปล่า ในการไป untick ที่กล่อง Draw Mask นะครับ เพื่อให้เรากลับมาสู่ภาพปกติอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการปรับให้สีตรงนะครับ โดยให้เราติ๊กที่ Draw Mask อีกครั้งนะครับ จากนั้นเราจะเลื่อนตัวในส่วนของ Draw Mask เนี่ยไปที่แถบสีแรกนะครับ 6 สีนะครับ เอาเฉพาะแถบสีแรกก็พอนะครับ จากนั้นเราจะเลือกดู scope แบบ Vector Scope ครับผม เราก็จะเห็น 6 ขาออกมาจากจุดตรงกลางนะครับ นั่นแสดงถึงค่า 6 สีที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ จะได้แก่สีแดงนะครับ สีม่วงครับ สีน้ำเงิน สีฟ้าอมเขียว สีเขียว และก็สีเหลืองครับผม โดยเราต้องการให้ขาแต่ละขาตรงกับกล่องของแต่ละกล่อง นั่นหมายถึงสีตรงนะครับ และให้ขายาวประมาณครึ่งทางก่อนถึงกล่องนะครับ นั่นก็คือ 50% saturation ครับผม ให้เรามาที่ color wheel นะครับ แล้วเลือกแท็บไปที่ hue and saturation curve ครับผม เราจะมาปรับในส่วน hue versus hue นะครับ ก็จะปรับทิศทางของขานั่นเองของแต่ละขา โดยให้เรา mark ทุกจุดเลยนะครับในเส้นนี้ จากนั้นเราก็มาเลือกปรับครับ เป็นปรับสีแดงก่อน ก็เห็นได้ว่าขาสีแดงขยับ นะครับ ก็ปรับให้ตรงกล่องนะครับ ก็จะทำให้สีตรง โอเค สีม่วง เว้นช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปสีน้ำเงิน โอเค แล้วก็เว้นอีกช่องหนึ่ง แล้วไปสีฟ้าอมเขียว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เท่านี้เราก็จะมาปรับให้สีตรงได้ละ จากนั้นเราจะมาปรับที่แถบ Hue versus Saturation นะครับ ก็มาร์กจุดเหมือนกันเลยทุกจุดนะฮะ ในส่วนนี้จะเป็นการปรับความยาวของขาของแต่ละขานะครับ โดยเราต้องการให้ขาอยู่ที่ประมาณครึ่งทางก่อนถึงกล่องนะครับ หรือ 50% saturation นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ ปรับ color correction เบื้องต้นนะครับผม ก็ลองดูนะครับ พยายามให้ขาแต่ละขาเท่ากันก่อนนะฮะ จากนั้นเราอาจจะไปเร่ง saturation โดยรวมอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ปรับให้ระดับขาเท่ากันก่อน แล้วผมก็เข้าไปเร่งที่ saturation ปกติอีกทีนะครับ ให้ มีความจัดจ้านของสีมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ทำแบบคร่าวๆนะครับผม จากนั้นก็ลองมาเช็คผลงานดูนะฮะ หรือใครต้องการใส่สไตล์ของตนเองนะครับ ก็สามารถเพิ่ม LUT เข้าไปได้อีกด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เยี่ยมมากของการใช้ color checker ก็คือการ match สีของแต่ละกล้องนะครับ หรือแต่ละ picture profile นะครับ ให้คล้ายกันได้ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ่ายมาหลายคลิปแล้วพอมาทำคลิปแล้วจะไม่เหมือนกันนะฮะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจตัว x-rite Color Checker ตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ จะว่าไปแล้วนะครับ มันก็เหมาะสำหรับการนำไปประดับในสตูดิโอของเราจริง ๆ เลยนะครับผม วางแล้วมันดูสวยนะฮะ แล้วก็มันทำให้ดูเป็น professional ด้วย สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ที่อุตส่าห์ดูกันจนจบนะครับสำหรับคนที่ชอบการเกรดสีนะ ผมว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับกับตัวนี้ หากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับ หากใช่ก็ช่วยกดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ไปครับ บาย